Blaze of Honor Review ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรา ช่องนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อคนรักรถยนต์ เทคโนโลยียานยนต์และการรีวิวแบบเจาะลึกจากมุมมององค์การใช้งานจริง เราจะพาทุกคนไปดูรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกวิเคราะห์จุดเด่นจุดที่ควรรู้สเปคฟีเจอร์ และประสบการณ์ที่ผู้ใช้จะได้รับอย่างตรงไปตรงมา วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในยุคนี้ นั่นคือ สองพันยี่สิบหก MG สี่ Electric รถแฮชแบ็กพลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่สะท้อนทิศทางอนาคตของอุตสาหกรรมยานยนต์ได้อย่างชัดเจน MG สี่ Electric รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นผลลัพธ์ขององค์การพัฒนาอย่างต่อเนื่องของแบรนด์ MG ที่ต้องการทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเข้าถึงคนทั่วไปได้มากขึ้น รถรุ่นนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพียงเพื่อความประหยัดพลังงานเท่านั้น แต่ยังเน้นความสนุกในการขับขี่ ดีไซน์ที่ทันสมัยและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ภายนอกของ MG สี่ Electric ดูโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากขึ้นจากรุ่นก่อน เส้นสายตัวถังมีความเฉียบคมให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวแม้ในขณะจอดอยู่กับที่ ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดันและล้ำยุค กระจังหน้าถูกออกแบบให้เรียบง่ายตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้า แต่ยังคงเอกลักษณ์ของแบรนด์ MG ได้อย่างชัดเจน ด้านข้างของตัวรถให้ภาพลักษณ์ของแฮชแบ็กไฟฟ้าที่มีความสมดุล เสา A และเสา C ถูกออกแบบให้ลาดเอียงเล็กน้อยช่วยเสริมความสปอร์ตล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นและความมั่นใจบนท้องถนน ด้านท้ายของรถเป็นอีกหนึ่งจุดที่หลายคนชื่นชอบ ไฟท้ายเลดแบบพาดยาวให้ความรู้สึกทันสมัยและพรีเมียม พร้อมสปอยเลอร์หลังที่ช่วยเสริมทั้งความสวยงามและหลักอากาศพลศาสตร์ สีเหลืองที่เป็นสีเด่นของ MG สี่ Electric ทำให้รถคันนี้ดูสดใสมีพลังและสะท้อนความเป็นรถไฟฟ้าแห่งอนาคตได้อย่างชัดเจน เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือบรรยากาศที่ทันสมัยและเรียบหรู การออกแบบภายในของ MG สี่ Electric ปี สองพันยี่สิบหก เน้นความมินิมอลแต่ยังคงความใช้งานง่ายแผงคอนโซลหน้ามีหน้าจอแสดงผลดิจิทัลสำหรับผู้ขับขี่ที่ให้ข้อมูลครบถ้วน ทั้งความเร็วระยะทางคงเหลือของแบตเตอรี่ และข้อมูลการขับขี่ต่างๆ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ตรงกลางมีขนาดใหญ่ รองรับระบบสัมผัสที่ลื่นไหลสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นการนำทางการฟังเพลงหรือการสั่งงานด้วยเสียง วัสดุภายในถูกยกระดับให้ดูพรีเมียมมากขึ้น เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพดี รองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร เบาะคู่หน้ามีการออกแบบให้โอบกระชับ เหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองและการเดินทางไกล พื้นที่ภายในห้องโดยสารถือว่ากว้างขวางเมื่อเทียบกับขนาดตัวรถ พื้นที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะเพียงพอสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ทำให้ MG สี่ Electric เป็นรถที่สามารถใช้งานได้ทั้งแบบส่วนตัวและแบบครอบครัว ในด้านสมรรถนะ MG สี่ Electric ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงขึ้น ตอบสนองได้อย่างฉับไวอัตราเร่งตั้งแต่ออกตัวทำได้ดีตามสไตล์รถไฟฟ้า การขับขี่ในเมืองให้ความคล่องตัวสูง สามารถแทรกตัวในสภาพการจราจรหนาแน่นได้อย่างง่ายดาย การเร่งแซงบนถนนใหญ่ทำได้อย่างมั่นใจ ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนมาให้เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงในความเร็วสูง พวงมาลัยไฟฟ้ามีน้ำหนักที่เหมาะสม ให้การตอบสนองที่แม่นยำทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่จับพวงมาลัย แบตเตอรี่ของ MG สี่ Electric รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจ ด้วยความจุที่เพิ่มขึ้นทำให้สามารถขับขี่ได้ไกลขึ้นต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันโดยไม่ต้องชาร์จบ่อย รองรับระบบชาร์จเร็วที่ช่วยลดเวลาในการชาร์จลงอย่างมาก ผู้ใช้สามารถชาร์จแบตเตอรี่จากระดับต่ำไปจนถึงระดับที่พร้อมใช้งานได้ในเวลาไม่นาน ระบบจัดการพลังงานภายในรถถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาด ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานและยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ในระยะยาว ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย MG สี่ Electric สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนและระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน นอกจากนี้ยังมีกล้องรอบคันที่ช่วยให้การจอดรถและการขับขี่ในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายยิ่งขึ้น โครงสร้างตัวถังถูกออกแบบมาให้แข็งแรง รองรับแรงกระแทกได้ดีช่วยปกป้องผู้โดยสารในกรณีเกิดอุบัติเหตุ MG สี่ Electric ยังโดดเด่นในเรื่องความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับราคาที่ตั้งไว้ รถรุ่นนี้มอบทั้งเทคโนโลยีสมรรถนะและความสะดวกสบายที่ครบครันเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าคันแรก หรือผู้ที่ต้องการเปลี่ยนจากรถเครื่องยนต์สันดาปมาใช้รถ อี วี ที่ดูแลรักษาง่ายค่าใช้จ่ายในการใช้งานต่ำและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ MG ยังมีเครือข่ายศูนย์บริการที่ครอบคลุมทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ในเรื่องการดูแลหลังการขายและการบำรุงรักษาในระยะยาว เมื่อมองภาพรวม สองพันยี่สิบ